ตั้งใจมาหลายวันแล้วครับเพื่อนๆว่าอยากจะทำเมนูนี้กินเป็นเมนูที่พี่เอฟชอบกินมากครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยมีร้านประจำอยู่ในตลาดครับชอบไปซื้อกินครับทุกวันนี้เขาก็ยังขายอยู่เลยครับเพื่อนๆที่พี่เอฟป่วยแล้วพี่เจี๊ยบพาไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยพอเราเจาะเลือดเสร็จแล้วเราก็เลยไปซื้อมากินครับเมนูนี้คือเมนูราดหน้าอันเจ้าประจำเทปกินเนี่ยโหเขาผัดเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นเส้นเนี่ยมีกลิ่นแบบเหม็นไหม้อ่อนๆครับแล้วก็น้ำซุปหรือว่าไอ้น้ำราดหน้าเขาเนี่ยอร่อยมากครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยลองกลับมาทำกันดูครับเพื่อนๆแล้วก็หมักหมูเนี่ยเราใส่ไข่ทั้งฟองนะครับเพราะว่าแบบว่าอยากให้หมูมันนุ่มๆครับเพื่อนๆแล้วเวลาเราใส่ลงไปในน้ำซุปเนี่ยเวลาเราทำน้ำราดหน้าเนี่ยก็จะได้มีแบบว่าเป็นไข่ขาวๆลอยมาเหมือนในร้านเขาเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ก่อนผัดเส้นเนี่ยเราก็เอามาคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำครับแล้วเราก็เอาลงไปผัดในกระทะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วเราก็ผัดในกระทะแบบว่าผัดนานมากครับแช่ให้แบบว่ามีแบบมีกลิ่นเหม็นไหม้ให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่มันก็ไม่เหม็นครับเพื่อนๆ <laughs> มีแต่เส้นจะไหม้ผัดเส้นเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาพักไว้ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาหั่นผักครับล้างผักให้สะอาดแล้วก็เอาผักเนี่ยมาผัดในกระทะใหม่ครับให้มีกลิ่นเหม็นไหม้อีกครับในกระทะของผักเนี่ยแต่แล้วก็ไม่มีครับมันก็ไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้อยู่ดีนะพี่เอฟก็ใส่น้ำลงไปต้มไว้ให้ผักสุกครับเพื่อนๆช่วงที่พี่เอฟรอผักสุกเนี่ยพี่เอฟก็ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสอะไรแล้วแต่ที่เราต้องการปรุงให้มันอร่อยเลยครับแล้วก็พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ครับเพื่อนๆเพิ่งไปโคเลโคเลเขาเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่เนี่ยมันจะละลายออกไปเยอะครับรอให้น้ำเดือดให้ไข่สุกจากเนื้อหมูสุกแล้วเราก็ค่อยโคเลโคเลเล็กน้อยเบาๆก็พอครับเพื่อนๆน้ำเริ่มเดือดรอบนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยขยี้ขยี้ขยี้แล้วเราก็เอาแป้งที่เราละลายไว้เนี่ยค่อยๆใส่ลงไปครับแล้วก็ขยี้คนคนคนน้ำให้แบบว่าแป้งกับน้ำเนี่ยเข้ากันแล้วเขาก็จะเริ่มเหนียวหนืดครับแล้วก็ลองดูครับเอาที่เราแบบว่าต้องการครับว่ามันจะเอาเหนียวแค่ไหนหนืดแค่ไหนครับเพื่อนๆยังไม่หนืดเท่าที่เราต้องการเนี่ยเราก็ขยี้เสร็จแล้วเราก็เติมแป้งลงไปอีกครับเพื่อนๆของพี่เอฟเนี่ยประมาณนี้พอดีพอดีแล้วครับปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นราดหน้ายอดผักคะน้าครับแต่วันนี้พี่เอฟอยากกินราดหน้ากะหล่ำดอกครับก็เลยจัดกะหล่ำดอกมาเลยครับหนึ่งหัวใหญ่ๆโอ้ยฉะใจครับคราวนี้เช็คน้ำราดแล้วครับได้ที่ครับหนืดกำลังดีเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานครับเอาเส้นใส่จานแล้วก็เอาน้ำราดหน้าราดเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับอันนี้จานของพี่แทนคุณอีกจานหนึ่งของคุณย่าครับไอจานที่เป็นถ้วยเนี่ยของพี่เอฟโอ้โหไอใหญ่ฉะใจเลยครับเพื่อนๆคือไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่ครับใส่ซัดถ้วยเบ้อเร่อเลยโอ้โหกินถ้วยเดียวจุกครับเพื่อนๆ <laughs> กินเกือบไม่หมดอะทำเองกินเองไม่อร่อยก็ต้องกินครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็อร่อยครับเพื่อนๆทำแบบนี้ก็อร่อยดีครับราดหน้าคนสุโขทัยครับเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจครับกินราดหน้ากับซอสพริกครับพี่เอฟกินแบบนี้ครับคือทำราดหน้าออกมาเสร็จปุ๊บใส่ซอสพริกจบครับไม่ต้องปรุงอะไรต่อเลยครับรสชาติเนี่ยอร่อยเวอร์ไม่รู้ว่าคนจังหวัดอื่นจะมองกันยังไงครับแต่คนสุโขทัยครับกินประมาณนี้แหละครับเนี่ยพี่แทนคุณก็กินเหมือนกันนี่ก็ไม่ได้สอนครับสงสัยจะอยู่ในสายเลือดคนสุโขทัยครับเพื่อนๆ <laughs> โตมาเสร็จปุ๊บกินราดหน้าใส่ซอสพริกรสชาติออกมาก็จะอร่อยพอดีเลยครับเพื่อนๆนะไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่พริกป่นไม่ต้องใส่อ่าน้ำส้มเพิ่มอะไรประมาณนี้เลยครับใส่ซอสพริกลงไปเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวออกเผ็ดพอดีเลย